สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับที่ช่องเบิร์ดเก๋งสวยนะครับผมมาครับช่วงนี้นะ Vios นะครับผมกำลังมาแรงแล้วนะเครื่อง 1,500 นะครับผมราคาเบาๆนะรถเก๋งประหยัดน้ำมันนะครับ คันนี้เป็น Vios TRD นะครับผมตัวเครื่อง 1,500 นะครับผมปี 13 นะครับเลขไมล์ 110,000 นิดๆเท่านั้นนะครับยังไปต่อได้อีกยาวนะครับผมใช้งานได้สบายนะครับคันนี้ราคานะครับผมเบิร์ดให้ไปที่ 285,000 บาทนะครับผม 285,000 บาทปี 13 ไมล์แสนต้นนะครับราคานี้สภาพนี้ไม่แพงแน่นอนครับไปครับเดี๋ยวเบิร์ดพาชมครับว่ารายละเอียดตัว Vios TRD คันนี้เป็นยังไงกันบ้างไปดูกันเลยนะครับ นี่ครับผม Vios ตัวนี้เป็น Vios Gen 2 นะฮะสภาพสวยเลยนะครับผมตัวนี้นะหน้ากระจังครับผม สภาพสวยเดิมครับผมมีโครเมียมนะตัวนี้ โครเมียมครับผม3เส้นนะสภาพสวยเลยนะสีขาวตัวนี้เป็นขาว super white ขาวธรรมดานะครับไม่ใช่ขาวมุกนะฮะ เลนไฟหน้าครับผมเป็นไฟฮาโลเจนธรรมดานะครับผมสวยใสไร้คราบเหลืองนะ สภาพนะพร้อมใช้งานเลยคันนี้ เห็นไหมครับตัวนี้เป็นสเกิร์ตของ TRD นะครับผมเดิมแท้โรงงานนะครับจะมีตัว TRD ปั๊มอยู่ตรงนี้นะครับผม มาพร้อมไฟตัดหมอกให้แล้วนะครับฮาโลเจนคู่หน้านะครับคันนี้นะถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างจะใช้งานดีมากๆนะครับกับตัว Vios นะครับเครื่องยนต์ 1NZ นะฮะตัวนี้ สภาพสวยเลย นะครับ นี่ยังไงครับผม ไฟหน้าสวยๆใสๆนะครับ โคมก็เป็นโคมตัวขอประทานโทษนะครับโคมเขาเรียกว่าโคมปี 2012 จริงๆแล้วเนี่ยนะครับใสขนาดนี้นะครับผมนะเราขัดมาให้หมดแล้วนะครับตัวนี้ คือคันนี้ครับผมออกไปไม่ต้องทำอะไรเลยครับขับอย่างเดียวนะครับเติมน้ำมันอย่างเดียวนะครับผมเครื่อง 1,500 ราคา 285,000 บาท นะครับอยู่ต่างจังหวัดสามารถออกรถคันนี้ได้เหมือนกันนะครับขอแค่ถูกใจรถนะครับผมคันนี้นะครับผมโทรหาเบิร์ดได้เลยครับที่เบอร์ 095-583-4840 นะครับ เบิร์ดมีบริการไฟแนนซ์นะครับนัดเซ็นถึงบ้านครับผมทั่วประเทศนะครับผมถ้าไม่สะดวกมารับเบิร์ดมีบริการรถสไลด์ไปส่งให้เช่นกันนะครับแต่ถ้าต้องการมาดูรถตัวจริงนะครับสามารถมาหาเบิร์ดได้นะครับที่สนุ๊กคาร์ตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้านะครับ เบิร์ดอยู่ย่านมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับ ไฟเลี้ยวมีให้แล้วนะครับสัญลักษณ์ VVI ติดครบนะฮะ VVR สัญลักษณ์ VVTi นะครับขอประทานโทษนะ ตัวยึดกันชนหน้าครับผมแนบชิดติดสนิทเลยนะครับผมไม่มีอ้าเลยนะสภาพสวยนะคันนี้นี่แม็กอัลลอยนะครับผมขนาด15นะครับเดิมแท้โรงงาน TRD ต้องเป็นลายนี้นะฮะ Vios TRD นี่แม็กเป็นลาย TRD สวยๆเลยนะครับผม จับคู่กับยางดันหลอบเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ ดอกยางนะครับผมพอได้ขับพอได้ใช้นะฮะตัวนี้ สักครู่นะฮะ ปียางอยู่ตรงไหนจะดูปียางให้ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวไปดูล้อหลังให้นะครับปียางนะ มาดูซุ้มล้อต่อนะครับซุ้มล้อสภาพสวยๆเดิมๆนะครับไม่มีรอยเคาะรอยตัดต่อรอยเจาะรอยทำสีนะฮะโช้คสปริงเดิมไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มเลยนะครับผมตัวนี้ นะสวยเดิมเลย สติกเกอร์ TRD ครับผมติดมาให้ครบเลยนะครับผมนี่เห็นไหมครับ เบ้ามือจับโครเมียมนะครับ4ชิ้นนะติดมาให้แล้วนะครับ คิ้วกันสาดข้างก็ติดมาให้แล้วเช่นกันทั้งหมด4ชิ้นนะครับผมกระจกเดิมแท้โรงงานนะครับติดฟิล์มให้แล้วรอบคันนะครับผมนี่กันร้อนแน่นอนนะดูฟิล์มนี่ มองจากข้างนอกไปข้างในนี่แทบไม่เห็นนะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับยังไม่มีไฟเลี้ยวมานะฮะ ไปครับเดี๋ยวผมพาชมด้านใน นี่ครับผมด้านในตัว TRD นะฮะ ด้านใน TRD นะจะเป็นเบาะหนังผสมผ้านะฮะ เดินด้ายสีส้มนะทับผ้าใหม่ๆ ปีกเบาะสันเบาะนะครับตึงหมดเลยนะนั่งสบายแน่นอนเบาะทรงนี้นะครับ เบาะ TRD จะมีตัว TRD Sportivo ปั๊มอยู่นะครับผมสภาพสวยๆนะครับ จะออกเป็นโทนสีดำส้มนะตัว TRD นะครับ มาดูเบาะฝั่งคนขับบ้างครับ ด้ายตะเข็บเดินครบชัดเจนหมดนะฮะนี่สภาพสวยเลยนะ TRD นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องให้ดูนะ นี่ครับหน้าจอหน้าปัดเรือนไมล์ของตัว Vios จะเป็นแบบนี้นะฮะ ขออนุญาตนะฮะเลขไมล์นะครับ112,000 นิดๆเท่านั้นนะครับมาที่ผมนะครับไม่มีกลับไม่มีกอแน่นอนนะครับ คอนโซลนะใหม่ๆนะครับตัวนี้นะครับหน้าจอสั้นๆนิดนึงนะครับผม ขับง่ายครับคันนี้ขับง่ายมากนะครับเครื่อง 1,500 นะครับได้แอร์แบ็กมาแล้วคู่หน้านะครับตัวนี้ นี่นะครับหน้ากากคอนโซลกลางนะครับตัวนี้เจ้าของคันเดิมใส่จอมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็หน้ากากคอนโซลกลางตัวนี้นะครับตัดด้วยลายสีส้มตกแต่งเป็น Kevlar ผ้าส้มกับดำนะตัวนี้นะสภาพสวยเลยนะไม่มีร่องรอยเลยนะ แอร์มือหมุนนะครับ Underlock นะครับตัวนี้นะใช้งานได้ปกติเย็นเจี๊ยบเลยหัวเกียร์หุ้มหนังเก็บรายละเอียดเดินด้ายส้มนะครับผมคอนเซปต์ TRD นะตัวนี้ ฐานเกียร์นะครับเป็นขั้นบันไดแล้วนะครับตัว Vios นะครับปุ่มไฟตัดหมอกนะเปิดตรงนี้นะครับผม เบรกมือนะฮะ เก็บของนะฮะใช้งานได้ปกติ โอเคครับตัวกระจกนะครับผมเวลาปรับนะครับปรับพับเก็บมือแล้วก็ปรับตำแหน่งเนี่ยเป็นตัวหูช้างอยู่นะครับตัวนี้จะเป็น Vios Gen แรกๆเลยนะครับผมที่เป็นตัวกระจกหูช้างนะฮะ ที่วางแก้วมีมาให้แล้วนะครับ รับประกันได้ครับผมรถร้านเรานะครับผมเน้นนะบอดี้เดิมนะครับผมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อแน่นอนนะครับ แผงประตูข้างดูสวยงามนะ กระจกไฟฟ้าสีบานเช่นกันนะออโต้บานหน้านะครับ สีเสาหลังเก๋งนะครับผมสวยๆเลยนะเราจะถ่ายให้ดูกันทุกจุดเลยนะครับผม พี่ๆคนไหนนะครับผมชอบคันนี้นะครับผมสามารถจัดเต็มได้นะครับผมขอแค่โทรหาเบิร์ดนะครับผมเดี๋ยวเบิร์ดจัดการให้ครับโทรมาเลยครับ 095-583-4840 นะฮะสติกเกอร์ฉลากแรงดันลมยางอยู่ครบนะครับตัวนี้ ให้ดูนะครับผมสภาพสวยเลยนะ ใครตามหารถใช้งานอยู่นะครับผมเครื่อง 1,500 นะครับอาจจะมีรถอยู่แล้วนะครับเป็นรถเครื่องใหญ่ๆต้องการรถเล็กๆวิ่งในเมืองประหยัดน้ำมันคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับผม เบาะผ้านะผสมหนังนะตรงนี้เขาจะเป็นผ้านะออกแบบเป็นเหมือนกำมะหยี่ครับตรงนี้นะแล้วก็ตรงนี้ครับผมจะเป็นหนังนะตรงที่นั่งจะเป็นหนังหมดเลยตรงนี้เป็นผ้าเหมือนผ้ากำมะหยี่นะครับตัวนี้ มีผ้ายางให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสภาพสวยดูดีเลยนะ ดูฝ้าเพดานนะฝ้าเพดานครับผมสภาพนะ ยังสวยอยู่เลยครับผมไม่มีรอยขาดนะครับรอยดำเลยนะ เบาะผ้านะภายใน Vios ถือว่าค่อนข้างกว้างนะครับผมเครื่อง 1,500 ตัวนี้ นะครับ ล้อแม็กนะครับด้านหลังนะครับผมก็เป็นล้อแม็ก สภาพสวยเหมือนกันนะครับแม็กขนาด15นะตัวนี้ ระบบเบรกข้างหน้าเป็นดิสข้างหลังเป็นดำนะครับผม ซุ้มล้อนะเดิมแท้โรงงานครับผมโช้คสปริงดูนะ สภาพสวยเลยนะสวยเลยคันนี้ มาดูบอดี้ด้านท้ายกันบ้างนะครับผมตัวนี้นะครับผม สวยมากนะไฟท้ายนะครับผมกลมๆ2ก้อนแบบนี้นะครับไม่มีริ้วรอยรอยร้าวนะครับรอยแตกไม่มีนะ โลโก้ TRD Sportivo ติดครบนะครับผมแผ่นโลโก้ Toyota นะครับติดครบนะฮะ สัญลักษณ์ Vios ติดครบนะครับนี่ เลนไฟท้ายสวยหมดเลยนะคันนี้นะครับผมใส่ตัวเซ็นเซอร์มาให้แล้วนะครับผม2จุดนะฮะเจ้าของคันเดิมใส่มาให้นะครับเซ็นเซอร์2จุดแล้วก็ ตัวนี้นะครับจะเป็นของ TRD นะแท้เดิมโรงงาน โทษทีนะครับผมรถยังไม่ได้ล้างนะฮะตัวนี้นะครับ เพิ่งมาเลยเอามารีวิวให้ดูเลยครับผมตัวนี้เดี๋ยวเปิดท้ายให้ดูดีกว่านะครับ เปิดห้องเครื่องรอไว้ด้วยครับผม มา ท้ายเดิมๆกว้างๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมเห็นไหมครับ หมุดหมดยึดครบหมดเลยครับผมตัวฟูกนะท้ายกว้างนะครับเก็บของได้เยอะมากนะตัว Vios นะครับผมแล้วช่องแบ่งสัมภาระเขาชัดเจนนะฮะตัวนี้ นะครับหมดยึดครบหมดเลย นะฮะ มาดูกันนะครับ ยางอะไหล่มีให้แล้วนะครับอุปกรณ์แม่แรงทุกอย่างนะครับผมมีให้ครบหมดแล้วนะครับผมอุปกรณ์เครื่องมือนะฮะ นี่ซีลเดิมแน่นอนครับดูได้นะครับ รับประกันนะครับรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อแน่นอนนะครับในราคา 285,000 บาท นะครับสปอยเลอร์ติดมาให้แล้วครบๆนะครับเป็นของตัว TRD ซะด้วยนะฮะ มาดูกันนี้ฝั่งนี้กันบ้างครับผมนะ ตัวยึดกันชนท้ายนะครับผมตัวนี้นะทั้งแผงเลยครับแนบชิดติดสนิทนะ ฝาถังน้ำมันไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ ล้อแม็กนะครับผมด้านหลังซ้ายนะครับผมบอกก่อนนะแม็กสภาพนะสวยทุกวงนะสภาพเกือบ 100% ทุกวงนะฮะ ซุ้มล้อนะครับผมเดิมแท้โรงงานนะฮะตัวนี้ สปริงสวยๆสปริงเดิมๆนะครับผมตัวนี้โช้คเดิมนะครับไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มเลยนะครับ ยางตัวนี้ถ้าออกกับเบิร์ดเบิร์ดเปลี่ยนให้ใหม่นะครับผมเป็นปีที่ใหม่กว่านี้นะนี่ปี18แล้วนะครับไม่ได้แล้วครับยางเสื่อมสภาพนะครับเดี๋ยวเบิร์ดดูแลให้นะ นี่ครับผม TRD สวยๆเลยนะครับ เบ้ามือจับโครเมียมนะครับผมเป็น4บานเลยนะครับผมตัวนี้นะสภาพนะกันรอยเล็บได้นะครับตัวนี้ เบาะนะครับด้านหลัง สภาพใหม่เหมือนกันนะตัวนี้ รถปี13นะสภาพนี้ผมถือว่าโอเคเลยแหละนะสภาพดูไม่เก่าเลยนะครับ แล้วก็สีเสาหลังเก๋งนะครับผมสวยๆนะครับผมไล่มาที่พื้นเลยนะครับผม รอยถลอกรอยขีดข่วนนะครับแทบไม่เห็นเลยนะคิ้วกันสายข้างครับผม4ชิ้นนะครับสภาพสวยๆนะครับผม เบาะ TRD สวยมากนะครับตัวนี้ ใครตามหารถใช้งานอยู่นะครับผมแนะนำเลยนะคันนี้นะเครื่อง 1,500 และที่สำคัญนะ โตโยต้าเขาเลิกผลิตไปแล้วนะครับ Vios นะครับผมถ้าชอบก็โทรหาเบิร์ดได้เลยครับเดี๋ยวเบิร์ดดูแลให้นะคันนี้ผ่อนสบายมากเลยนะเครดิตดีฟรีดาวน์ครับผมโทรหาเบิร์ดได้เลยครับแผ่นเพจติดครบนะครับบอกเดือนบอกปีผลิตบอกโมเดลรถนะครับผมตัวนี้นะสภาพสวยๆเลยนะหัวน็อตนอกหัวน็อตในนะสวยหมดเลยนะครับผมตัวนี้นะ เราเน้นโครงสร้างครับผมรถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อแน่นอนนะครับคันนี้น่าจะผ่อนประมาณ 5-6 พันนะคันนี้ประมาณ 6,000 ได้นะ 5-6 พันนะตัว Vios ตัวนี้นะใครสนใจครับผมสามารถโทรหาเบิร์ดได้ครับ 095-583-4840 ครับผมโทรมาเลยครับไปดูห้องเครื่องต่อครับผม ขออนุญาตนะฮะ นี่ครับเครื่องยนต์นะฮะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.5 นะ 1,500 ซีซี 4 สูบนะครับผมสภาพเครื่องนะครับเห็นหน้าสั้นๆแบบนี้นะไม่ธรรมดานี่เครื่องวางเต็มๆแบบนี้เลยนะคันนี้นะเป็นรุ่นที่ถือว่าถ้าแตะคันเร่งนะใครที่ไม่ชินนะแตะคันเร่งปุ๊บพุ่งเลยนะออกตัวดีมากคันนี้นะครับ สภาพสวยนะครับผม หม้อลมเบรกกับปุ่มน้ำมันเบรกนะครับผมครบอยู่แล้วนะครับตัวนี้ สภาพสวยเลย เบ้าโช้คนะครับสภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีเคาะนะฮะ เราเน้นรถสวยนะครับผมบอดี้เดิมนะให้ดูคานครับผม ให้ดูคานใกล้ๆนะครับ สวยครับผมรับประกันนะครับเครื่องตัวนี้นะครับผมเครื่องแห้งๆนะครับผมไม่มีคราบน้ำมันเลยนะถือว่ายังไปต่อได้ยาวมากครับผมเพราะว่าคันนี้ไม่แค่แสนต้นเท่านั้นแสนหมื่นนะเราผ่าน QC มาเรียบร้อยอย่างดีแล้วนะครับก่อนที่จะเอามารีวิวให้พี่ๆดูนะครับ มั่นใจในคุณภาพได้ครับผมตามชื่อช่องเลยครับเบิร์ดเก๋งสวยนะฮะ นี่ครับ ฝากระโปรงครับผมแผงกันความร้อนครบนะฮะสติกเกอร์ฉลากคำเตือนอยู่ครบนะครับฝาแท้โตโยต้าต้องมีตาปั๊มโตโยต้านะครับสติกเกอร์มก.ติดครบนะครับแผงกันความร้อนน้อยๆก็มีมาให้แล้วในตัว Toyota Vios TRD นะครับใครสนใจ Toyota Vios TRD คันนี้ปี 13 ไมล์102,000 285,000 นะครับผมโทรหาเบิร์ดได้เลยครับที่เบอร์ 0955834840 นะเดี๋ยวเบิร์ดดูแลให้ ชอบรถรุ่นไหนรถเก๋งรุ่นไหนต้องการรุ่นไหนที่เบิร์ดยังไม่ได้มีรีวิวให้นะครับผมคอมเมนต์บอกได้เลยครับเดี๋ยวเบิร์ดเอามารีวิวให้ดูนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมผิดพลาดประการใดเบิร์ดขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับเบิร์ดต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ